สวัสดีแม่ๆทุกท่านเลยค่ะ แม่แคทเองนะวันนี้แม่แคทก็จะมาแนะนำบอกต่อกับผลิตภัณฑ์ดีๆของ Nanny นะคะก็คือ Natural Baby Lotion นั่นเองนะคะสำหรับตัวแม่แคทเองค่ะ เป็นคนที่เลี้ยงลูกในห้องแอร์นะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องผิวแห้ง ส่วนคุณลูกก็จะมีปัญหาเรื่องผิวแพ้ง่าย ผิวผื่นคันมาครบเลยนะคะ แคทเองค่ะ เป็นคนที่แบบใช้ครีมหรือว่าซื้อครีมมาให้ลูกใช้เนี่ยเกือบทุกชนิดได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง แต่ว่าพอมาเจอโลชั่นของ Nanny อ่ะแม่แคทต้องลองซะหน่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อครีมกันก่อนเนาะ ทุกคนพอได้ใช้ พอได้ทา พอได้สัมผัสทุกคนค่ะ มันต้องร้องว้าวค่ะ เพราะว่าเนื้อครีมของเขาแตกตัวเร็วมากและซึมเร็วมาก ที่สำคัญเนื้อครีมเขาช่วยเคลือบผิว ล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ดีทีเดียวนะคะ กลิ่นของเขาจะเป็นกลิ่นหอมๆเหมือนดอกไม้ คือกลิ่นดีอะ <laughs> กลิ่นดี กลิ่นหอมค่ะ แม่แคทแนะนำจริงๆ เพราะว่า ของเขามีส่วนผสมจากธรรมชาติค่ะ ทุกคนคือดีมากๆ รับรองหมดขวดนี้แม่แคทมีต่ออีกแน่นอนไม่เปลี่ยนใจแน่นอนค่ะ แม่แคทก็แนะนำแม่ๆเลยนะคะ Natural Baby Lotion นะคะ ใช้ดีจริงๆค่ะ ขอบคุณนะไปแล้วค่ะ